ไม่ระเบิดพี่มันไม่ระเบิด ไอพี่บาคิดแผนไม่ใช่กูพี่บาคิดแผนพี่บาบอกให้กูทำพี่บาคิด
ไอ้
รับไปดีมารับหน่อยเร็วเร็ว
ไอพี่อย่ารถกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ไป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 
เราเผาใหม่เขาเผามาแล้วก็เผาใหม่ไหมพี่
ตายเหี้ยตายตายสองตายสอง ไอ้เหี้ย มัน
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยตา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 ย
เดี๋ยวชุดนี้ยังไม่ได้กดเคส เดี๋ยวชุดนี้
เขาขายเลขเขาขายเลขอ่ะ
ขายใคร
คนไหนคนไหนผมซื้อ
ขายเหล็ก503 530แท่งสองแท่ง
ก็มีเหล็กอยู่5,000กว่าแท่ง
ครับผม
รับมา
หรือจะให้200,000ก็ไม่ติดนะฮะ
200,000อันเนี้ยเนี่ย200,000ครับ200,000
อุ้ย
เนี่ยครับ200,000ครับ
เรียบร้อยครับ
ครับผมอันนี้เคลือบแก้วนะ
ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
ครับผม
เงาเว้ยแบบขับไปปุ๊บสาวกรี๊ดเลย
โอ้โหเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
มีสองอัน
นี่ครับขอบคุณครับ
มีหลาย
ครับผม
มีสามอันอะ
อะไรสามอัน
นี่ค่าอะไรวะค่าปิดปากเหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ลูกทรยศ เธอเชื่อลูกอะเชื่อลูกหรือเชื่อเขา
ตึกแดงมาตึกแดงมีปะ
คือผมเหมือนพี่เลยตอนแรกผมก็ไม่รู้เฮียอะไรหรอกผมก็จกไปปกติแม่งเกมทุกครั้งเลยแต่พอเล่นไปเล่นมาอย่างเงี้ยเราก็ได้ศึกษาไงมันก็เลยได้ตอนนั้นตอนนี้ก็พอได้อะ
เชื่อลูกจริงอะ
คือรู้ทุกเหนือนะตอนนี้
ตึกแดง
ไม่ว่าหรอก
อะไร
แลเหลือง
ไม่มีเลยเนี่ยเขาแค่
ตึกแดงเหรอ
แดงแลเหลือง
เนี่ยเขามาคุยเขาทุยลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ย เลิกลักเลยนะเลิกลักเดี๋ยวหาว่าเลิกลัก
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
แล้วสาวช่างไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรนะ
สาวที่มาจีบเป็นช่างอ่ะ
เกมแน่
จีบไหนเขาแค่มาแซวเฉย ถึงจะมีคนเข้ามาคุยเยอะแต่ก็รู้นะว่าใครสำคัญที่สุดอ่ะ
แค่นั้นดิที่เหลือก็
ลุงเขาไม่ได้แม่น
ลุงก็บ่นไปที่อะไรกันวะเดี๋ยวสองคนในวอลเลย ฮะ
ตัวมากผมดูแต่ลุงปีอ่ะ
มึงมาเคลียร์เลยนะมึงมาเคลียร์ม้ามึงเลยนะ เคลียร์ม้ามึงเลยนะ
อยู่ไหน อยู่ไหนป้าอยู่
อยู่แดงแดงกำลังจะจบกู
โอเคมาจบตึกแดงก็ได้ตึกแดงมีสองกอง
ม้ามึงไม่เชื่อป้าเว้ย
ยอมยอม
ก็เห็นใช่ไหมล่ะว่า <laughs> ไม่ได้สนใจใครเลยเว้ยเออ
ใช่ป้าใช่
เออใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ได้เตรียมเลยนะ
คนดี100%
เตรียมนะ ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรก็เหมือนไม่เชื่อ ไอ้เหี้ย เหมือนคำพูดกูไม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย
ป้าบอกคำพูดถือไม่ได้
เมียถูกเสมอไอ้เหี้ย
ต้อง มาหมาเสมอ
ใช่ไหมใช่ไหม ฮะเธอถูกเสมอใช่ไหม ฮัลโหล
เดี๋ยวพาไปตกปลาดิ
ตกปลาเหรอจะตกปลาเหรอ
เจอช่างว่ะ
ทำไมอะ ตกปลาทำไมอะจะทำข้าวเหรอ หายไปแล้วมือ
ไอ้วะน่ะแม่ง game บ่อยจังวะไอ้เหี้ยอย่าง
บ้า
ครับผม
พาไปเปลี่ยนชุดหน่อยดิ
เปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอ เปลี่ยนชุดที่ไหนจะไปเปลี่ยนร้านหรือจะไปเปลี่ยนสภาเปลี่ยนที่ไหน
เปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้าน
เปลี่ยนร้านใช่ไหมแต่งใหม่เหรอ
เราไม่มีตังค์ติดตัวเลยอะ
ไม่ดีเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ ฮะ ที่รักบอกมาเลยที่รักจะเอาเท่าไหร่
3 ล้าน รวย
3 ล้านเลยเหรอ
เอา5,000ก็ละ
มาเลขกระเป๋ามาเลขกระเป๋ามา
ไม่เป็นเงินสดไง
เดี๋ยวรอกูมีปากหลามก่อนกูจอกปน
ไปแต่งตัวมันต้องใส่เงินสด
มา
ว่า
จุ๊บมัว
อ่ะไปก่อน5,000
โอน
ว่า
ที่ถึงมาเลยครับ
กูพูดตรงๆนะใครจะเก่งอันนี้กูไม่รู้แต่ถ้ากูถือปากหลามด้วยได้ทุกตัว
มาแอบฟังก่อนเดี๋ยวฟ้องมา
แฟนหนูไปไหนเนี่ย
อันไหนก่อนวะน่ะ
แฟนหนูไปไหน
ไม่มีหรอก
สาวช่างไปไหนแล้วที่จีบอ่ะ
ไม่รู้หายไปไหนแล้วไม่เห็นมาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
ไม่ได้คุยกันเหรอ
ไม่ ผมไม่ค่อยได้ มาไม่ไหว
เอ้าทำไมคุยแล้วไม่คุยให้สุดวะ
เดือนหน้าก็ไม่ได้อยู่แล้วเดือนหน้าน่าจะหายไปวัน10 วันอ่ะ
ใครหนูเหรอ
ใช่ใช่
ไปไหนอะโอซี
โอซีใช่ใช่10 วัน ไม่เจอมากี่วันแล้วนะกูที่เป็นเดือนเลยนี่
ไม่ถึงเดือนวันนั้นก็เจอว่าป้ามาตกปูนอ่ะ
ใช่
ถึงป้าไงบอกพอม้ามาแล้วเขาชอบหายไงเขาอยู่กับม้าสองคนไง
อ๋อ
เขาชอบกักไงคือเขาไม่บอกลูกหรอกเขาชอบกัก
บอกก็บอกไปแล้วไงก็บอกไปแล้วไง ก็แบบเนี่ยนานๆเจอทีก็ขอเวลาอยู่กับหวานใจหน่อยไม่ได้ไง ใช่ไหมจะได้แบบว่าใช้เวลาให้มีค่า
ไปร้านซ่อมรถดูนะร้านซ่อมรถ
ร้านซ่อมรถไปทำที่อะไรร้านซ่อมรถ ไปทำอะไรร้านซ่อมรถ ฮะ ฮะ อะไรของมันวะ
ด่านลิงปลาอยู่แล้วต้องนะครับ
ด่านลิงเคี้ยอะไรไม่มีเขามาตอบกูเองกูไม่ได้ทำเคี้ยอะไรเลยครับ
เยอะมาด้วย นี่ไม่ใช่ฟังคอลืม
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยเนี่ย ตั้งแต่เจอม้ามึงมาก็ไม่เคยหันมองผู้ใดเลย เดินผ่านแล้วเห็นถือว่าไม่นับนะ
อันนี้จริงอันนี้จริง
เดินผ่านแล้วเห็นถือว่าไม่นับบอกเลย
ใช่ใช่ คือแค่เห็น
เธอจะแต่งตัวใช่ไหม
ไปแต่งตัว
แต่งไหนดีวะ
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับหาร้านเสื้อผ้าให้อยู่นี่ไงแป๊บนึงสิทำไมเธอรีบจังวะเนี่ย ดุจังวะเนี่ย
เป็นรุ่นใจร้อนอ่ะ
รุ่นใจร้อนด้วยเอา ทำไมเสียงเธอแปลกๆวะวันนี้ ใช้ไมค์ไหนพูดเนี่ย
อ๋อใช้ ไม่ได้ใส่หูฟัง
อ๋อไม่ได้ใส่หูฟังเหรอ
ทำไมล่ะเสียงมันแปลกยังไงอ่ะ
ก็เสียงมันแปลกๆไง
เสียงมันใหญ่เหรอ
ได้เยอะกว่าน้อง
ไม่ได้ใหญ่แค่แบบ เหมือน
โดนละกูโดนละกูเกมแน่
ตรงนี้ไปไหนตรงนี้
โอ้ยเฮียกูจบไว้ตัวเรามา
ล็อกรถอย่างวะ
ไอ้เทคแดงดำไข่นะปลาแกงอะไรนะ
ไม่รู้อะที่มันจะปล้นไอ้เควินอะ เห็นรถมันแวบๆอยู่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่ได้ถ่ายทะเบียนมาด้วย
ไอ้แดงแดงดำทองปะ
เออมันมีแดงสองคันเลยตอนนี้ในประเทศอะกูไม่รู้ใครไม่น่าใช่เหมียวแล้วมั้ง
ไม่รู้ดิแต่เมื่อกี้ตอนที่มาไอ้เหี้ยเหมียวขับสีแดงดำมาตอนเราเอากองให้ผม
หรอ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวนั่งเฝ้าม้ามันเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงสักชั่วโมงหนึ่งอะดูละ
ครับผม
เปลี่ยนเสื้อผ้านานจริงนะเนี่ย น่าจะพอๆกันเลย ICOC นี่คือน่าจะเปลี่ยนนานพอๆกันนะ
เย้รู้ยัน OC ครับน้องๆอยู่ละการ แต่งมาไหน
อันเนี้ยนั่งรอเลยอันเนี้ย
แต่งมาไหนแต่ง
ร้านเสื้อผ้าไง
ไม่ว่าแต่งงานนะวันไหน
โอ้ยเชี่ยใจเย็นมันยังไม่ถึงขนาดนั้นเลยเนาะ
ว่าแต่งอย่างนี้ได้ปะ
แต่งอย่างนี้เหรอแต่งอย่างนี้เหรออยากกินตีนล่ะ
อุ้ย
ปั๊มโดนกระบอกกระทืบแน่เลยใช่กูแน่ กองก็กลัว
ปูนก็กีบไปให้ละไง
อ่ะเห็น
เท่าไหร่เมื่อกี้โอนให้มาเท่าไหร่
20,000ไม่เป็น ไม่เป็นไรป้าให้มาเลย ให้ป้าให้มาไปเลย
ป้าไปถ่ายรูปก่อน
โอเคได้ครับได้ครับ
เอาไปแต่งตัวนะครับมาคุณโม่ เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยไม่ปลื้มแมวไม่ปลื้ม
คุยกับใครอะเมียวมันไม่ได้อยู่ในวอล
บอกให้รู้บอกให้รู้ไปบอกให้ด้วยผมไม่ได้
เออได้ได้ได้ นี่มุกไม่อยู่นะถ้ามุกอยู่มันมาบ่นเลย บ่นมา
จริงจริงจริงใช่ใช่ ไม่ใส่หูนี้ป่ะเขาซ้อนมาเลย โอเคเอาครับ
ตรงไหนสวยวะโขดหินเนี่ยเหรอ เป็นไงตรงนี้ดีไหม ก็สวยอยู่นะ
แต่โฟกัสเนี่ย
เชีย
สวยไหม
ได้อยู่นะได้อยู่นะ อันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ คิดถึง
เดี๋ยว
ไม่เจอนานนี่คิดถึงปะ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วยไม่บอกแสดงว่าคิดถึง <laughs> อ่า รักนะครับจุ๊บมั่ว พอใจ
ไม่มันต้องมีเสียงด้วยดิ
เสียงอะไรอีกอะ
มันต้องมีมัวแบบเสียงอะ
จุ๊บมั่ว
โอเคไปละ
พอใจยังพอใจแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ
น่ารักชิบปุงเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุงเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลยก็เธอ